วงเวลานี้ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกกำลังพุ่งสูงนะคะหลังจากที่สหรัฐระบุว่าคว่ำบาตรการส่งออกน้ำมันของรัสเซียและสหรัฐเองก็เตรียมจะเสนอว่าพร้อมที่จะเป็นทางเลือกในการส่งออกน้ำมันไปยุโรปนะคะอีกด้านหนึ่งก็คงจะกำลังเกิดคำถามว่าแล้วเศรษฐกิจโลกจะเป็นอย่างไรอีกด้านหนึ่งได้เห็นการขยับของจีนค่ะที่เริ่มจะเข้าไปซื้อกิจการในประเทศรัสเซียด้วย ติดตามรายงานจากคุณ Kanyanat Techotiussanee ค่ะ
ก๊าซพรอม กิจการผลิตน้ำมันและก๊าซรายใหญ่ที่สุดของรัฐบาลรัสเซีย อาจกลายเป็นสินทรัพย์ของจีน หลังสหรัฐ ออกมาประกาศคว่ำบาตรการนำเข้าพลังงานจากรัสเซีย
Today, I'm announcing the United States is targeting the main artery of Russia's economy. We're banning all imports of Russian oil and gas and energy. That means Russian oil will no longer be acceptable at U.S. ports, and the American people will deal another powerful blow to Putin's war machine.
การแถลงคว่ำบาตรน้ำมันของไบเดนเมื่อคืนนี้ ส่งผลให้น้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส สัญญาส่งมอบเดือนเมษายน ปิดตลาดที่ 123.70 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ส่วนน้ำมันดิบเบรนท์สัญญาส่งมอบเดือนพฤษภาคม ปิดตลาดที่ 127.98 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล การยกระดับการคว่ำบาตรครั้งนี้ ได้รับความเห็นชอบจากสภาคองเกรส ท่ามกลางข้อกังขาจาก ทั้งเด โมแครตและริ
For more than 2 years, COVID has impacted every decision in our lives
พับลิกัน ว่าอาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ สหรัฐ
and the life of this. Teams are actively discussing how to make this happen, and today
ไบเดนย้ำว่าแม้บางประเทศจะไม่ร่วมคว่ำบาตร พลังงานจากรัสเซีย
we remain united
แต่สหรัฐ ผลิตน้ำมันภายในประเทศได้มากกว่าทวีปยุโรป
in our purpose to keep pressure mounting on Putin and his war machine.
และ สหรัฐ อาจส่งออกน้ำมันแทนได้
This is a step.
And thank you very much for
บอริส จอห์นสัน
coming to
นายกรัฐมนตรี
London. I'm absolutely delighted
อังกฤษ ประกาศร่วมคว่ำ บาตรน้ำมันจากรัสเซียพร้อมสหรัฐภายในสิ้นปีนี้
to welcome you. And the UK is less exposed, but clearly we do have diesel that comes from Russia, and we can't move overnight, but we can certainly do it, and we can do it in a way that doesn't disrupt supply, that ensures that we have substitute supplies on stream in an orderly way and in a timetable that won't affect UK business, won't affect UK manufacturing, road haulage, or other parts of our industry, but will punish the regime of Vladimir Putin. And don't forget that 44% of Russia's overseas earnings come from oil, to say nothing of gas. So this is a big step that the world is taking.
ก่อนหน้านี้เยอรมนีเคยคัดค้านการห้ามนำเข้าพลังงานของรัสเซีย โดยในแถลงการระบุว่า ยุโรปจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้กับประชาชน
Gleichzeitig müssen wir dafür sorgen, dass dieser Konflikt nicht
โอลาฟโช นายกรัฐมนตรีเยอรมนีกล่าวว่า
auf weitere Länder Europas übergreift.
เยอรมนี และสหภาพยุโรปทำงานอย่างหนัก
Ich bin mir mit dem amerikanischen Präsidenten und unseren europäischen Freunden einig,
เพื่อหาทางคว่ำบาตร พลังงานจากรัสเซีย แต่ไม่ใช่สิ่งที่สามารถทำได้ในชั่ว
dies mit all unseren Verteidigungsmitteln zu verhindern.
ข้ามคืน อีกด้าน รัฐบาลจีนกลับเตรียมใช้โอกาสนี้หาช่องทางการลงทุนในบริษัทพลังงานของรัสเซีย เพื่อสร้างความมั่นคงด้านพลังงานภายในประเทศ ไม่ใช่เพื่อสนับสนุนการบุกยูเครนของรัสเซีย มีรายงานว่าการเจรจาระหว่างจีนและรัสเซียเริ่มต้นขึ้นแล้ว แต่เป็นเพียงขั้นต้นเท่านั้น ปัจจุบัน รัฐบาลจีนลงทุนในยามาน LNG และอาร์กติก LNG สองโครงการผู้ผลิตก๊าซธรรมชาติสัญชาติรัสเซีย โครงการละ 20% และเป็นผู้นำเข้าพลังงานจากรัสเซียมากที่สุด
俄罗斯总统普京举行会谈，
ก่อนการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาว
两国元首在热烈友好的气氛中，
สีจิ้นผิงและวลาดิเมียร์ปูติน
就中俄关系
ลงนามข้อตกลงหลายฉบับ
以及事关国际战略安全稳定的一系列重大问题，
หนึ่งในนั้น คือจีนจะนำเข้าพลังงานจากก๊าซพรอมเพิ่มขึ้นจาก
深入充分交换了意见。
38,000 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี
习近平指出，
เป็น
2014年，我应普京总统邀请
48,000ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี เพื่อตอกย้ำความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นของทั้งสองประเทศ
赴俄罗斯出席索契冬奥会开幕式，当时会一定会为中俄关系注入更多生机活力。
ก๊าซพรอมกำลังเจรจาเพื่อลงนามสัญญาทางการค้ากับจีนในปีนี้
习近平强调，当前全球。
Half a trillion cubic meters of gas.
ในช่วง เวลาที่ทุกชาติร่วมคว่ำบาตร
The company is developing fields from the Barents Sea in the west to the Sea of Okhotsk in the east.
พลังงาน จากรัสเซีย จีนอาจได้ร่วม ลงทุนกับกิจการน้ำมันรัสเซียในราคาที่ถูกลง
Very soon, almost a third of all recovered gas
ท่ามกลางวิกฤต เพราะจีนเชื่อ ว่า ทุกวิกฤตย่อม
will come from a newly developed field
มีโอกาสอยู่ เสมอ
on the Yamal Peninsula.
Kanyanat Techotiussanee Thai PBS รายงาน
It's